ครับทีนี้ก็มาตามสูตรหวยกันต่อนะว่ามันจะเข้าอีกไหมนะ แต่ครั้งนี้ก่อนจะไปดูหลัก10หลักหน่วยล่าง มาดู เลข 25 ชุด เป็นเลขครัวชุดนะครับ 25 ชุดก่อนนะ เพราะ ทำสังเกตมาหลายงวดแล้วมันก็ เดินดีตลอดนะครับ อย่างงวดที่แล้วมันออก 38 ก็คือตัวนี้นี่38 นะครับ ก็เข้านะก็เข้าอยู่ 38 นี่คืองวดปัจจุบันเนี่ย มีทั้งหมด 10มีทั้งหมด 25 ชุดนั่นแหละ ก็มีตามนี้นะครับเนี่ย 25 ตัวนี่ ตัวใดตัวหนึ่ง อยู่ในกลุ่ม 25 ตัวนี้จะมีตัวใดตัวหนึ่ง ที่มันมีโอกาสจะ ออกจะถูกได้นะครับ ตัวนี้คือเลขบนนะครับ เลขบนรางวัลที่1นะครับนี่คือตัวนี้คือเลขบนรางวัลที่1มี 25 ตัวนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น เลขล่างนะครับ เลขล่างก็มี 25 ตัวนี้ ก็มาดูว่ามันจะ มีตัวไหนบ้างนะครับ นี่คือหลัก10หน่วยล่างนะครับ 25 ชุดนะครับ หลัก10หน่วยล่าง 25 ชุด มาดูว่าจะมีอะไรบ้างนะ ครับก็มีประมาณนี้ 25 ตัว มีตามนี้เลยนะครับ มาลุ้นว่ามันจะมีเข้าสักตัวไหมใน 25 ตัวนี้ แล้วค่อยเอาหลัก10หลักหน่วยที่จะทำต่อไปนี้ เอามาจับ คู่ดูนะครับ จับชนดูว่า มันมีแนวโน้มจะเข้าไปหาตัวไหนมากที่สุดนะครับ ทีนี้ไปดูหลัก10หน่วยล่างนะครับ และนี่คือหลัก10ล่างสูตรที่จะนำไปใช้นะครับ ก็คือ2สูตรนี้ด้วย2สูตรนี้ชนกันครับ2สูตรชนกัน ก็นี่คือผลที่มันได้ก็มี6ตัวก็คือฝั่งข้างนี้นะครับ คือฝั่งข้างล่างนี้ นี่คือวิธีหนึ่งสูตรหนึ่งนะ และนี่ก็คืออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัดออกมาแล้วก็ได้แค่3ตัวก็คือ2 1 9เนี่ยก็คือจะถูกลำเลียงเอาไว้จุดนี้ก่อน นี่คือที่ไปที่มายังไม่หมด และนี่ก็อีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ เป็นหลักสิบล่างโดยตรงนะครับ ก็คืออยู่ ก็มีสูตรนี้ก็มีอยู่5ตัวไม่เกิน5ตัวก็คือสูตรนี้นะครับ นี่ก็เป็น10ล่างโดยตรง ซึ่งแต่ละหน่วยแต่ละหลักเนี่ยนะครับก็จะนำมาเรียงตัวให้เห็นก็คือในส่วนนี้ ในสูตรหนึ่งนะครับ และนี่ก็อีกสูตรหนึ่งเหมือนกันนี่ก็อีกสูตรหนึ่ง จะมีทั้งหมด1 2 3 4 4แถว4แถวนี้ก็คือจะมีหลักสิบ ล่างแฝงอยู่ด้วยนะครับก็คือ4แถวนี้ในแถวใดแถวหนึ่ง และหลักสิบล่างเนี่ย มันก็จะมีเลข1อยู่ด้วยเพราะสูตรหนึ่ง นะครับเนี่ยคือ1นี่จะมา1 2 3 3วิธี ไป3ตัว1จะมา3ตัว เลข9มา1มา2มา3มา4นี่เลข9มา เยอะกว่าเพื่อนเลยนะเลข9นะสลับตำแหน่งนิดนึง เลข8 1 2 3เลข8มันจะมี3เพราะมันจะมีอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน นี่อีกสูตรหนึ่งของหลักสิบล่างก็คือมันได้1ได้8ได้0นะครับ ซึ่งมันก็คือสูตรนี้เนี่ยมันก็คือสูตรนี้ มันก็เดินดีนะเนี่ยสูตรนี้จะมีอยู่ประมาณนี้แหละถ้าจะเอา3ตัวนี้ เป็น1เป็น8เนี่ย มาจะเอาตัวนี้ไปเป็นตัวจับดูว่า เอาเป็นตัวหลักนะเลข1เอา1เอา8เอา0นี่จะมาเป็นตัวหลัก เพื่อที่จะตัดออกมาให้ได้ เนี่ยมันก็จะมี1ลงมาก็คือ1ลงไปก็คือมี8 8มี3ตัว8มี3ตัว0ก็น้อยตัวเลข4ก็มี2ตัว นี่คือจำนวนที่ จะใช้จริงๆก็คือมี3ตัวนี้นะครับ คือ9 1 8นี่แหละคือหลักสิบล่าง ที่คาดว่าน่าจะใช่ที่สุด นะครับคาดว่าน่าจะใช่ที่สุด ทีนี้พักไว้ก่อนทีนี้ไปดูหลักหน่วย นี่ก็คือหลักหน่วยล่างอีกเหมือนกันนะครับ คือทำเสร็จหมดแล้วล่ะเพียงแต่ว่า ไม่ได้ทำต่อมาจากตัวนี้คือมันก็จะมีทั้งหมด6ตัวค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะอยู่ใน6ตัวนี่แหละ หลักหน่วยล่างเนี่ยนะมั่นใจว่าจะอยู่ในแถว6ตัวนี่แหละ นี่ก็คือหลักหน่วยล่างนะครับทีนี้ก็จะเอาไป วางรออีกสูตรหนึ่งมาชนกัน และนี่ก็อีกหน่วยล่างเหมือนกันอันนี้ชนออกมาแล้วได้4ตัวก็คือตัวนี้นะครับได้4ตัวนี้ งวดที่แล้วเนี่ยเขาเข้าอยู่เลข3เนี่ยนะครับก็เข้า มาทุกงวดในตัวนี้นะเพิ่งลองทำดู ก็ทำไว้นานแล้วล่ะ แต่ไม่ย้อนหลังไปเยอะเท่านั้นเอง นี่คือจะเอาทุกสูตรมาเรียงกันก่อนนะครับนะ อันนี้คือสำหรับเลขล่าง 7 8 9 1 2และนี่คือหลักหน่วยล่างทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณนี้เป็นแต่ละสูตร มาเรียงกันตัวที่มีเข้ามากที่สุดก็มี3นะครับ มี3รองมาก็มี4มี3 4แล้วก็มีอะไรเนี่ย2ก็มีแค่2มี3ตัว นี่คือตัวรองลงมาก็คือ3ตัวนี้แต่3ตัวเด่นๆก็คือเนี่ย หลักๆก็คือมี3กับ4แต่ทีนี้ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งจะเป็นตัว วัดผลว่าจะเลือกเอาตัวไหนดี ตัวนี้เรียกว่าเป็นสูตร10หน่วยล่างนะครับเนี่ย ทำออกมาเป็น2ตัวเอามาไว้เทียบกันวิธีแรกเนี่ย ได้5 7 9นะนี่คือวิธีที่ทำไว้นะครับ แต่ละงวดก็เดินก็เข้าดีมาอย่างละตัวนะเนี่ย มา0มา4อันนี้ก็มาเลข4เป็นหลักหน่วยอันนี้ก็มาหลัก10 7อันนี้ก็มาหลัก10นะครับ งวดที่แล้วก็มาหลักหน่วยก็คือ3ตัวนี้ แล้วก็3ตัวนี้ แต่งวดนี้นี่มี7ใน9นี่วิธีนี้ได้7ใน9แต่อีกวิธีหนึ่งตัวนี้อีกวิธีหนึ่งเนี่ย ได้0 7 8ทีนี้เนี่ย มันมี7มัน0 7 8ใช่ไหมเอามาวาง เทียบกับตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็น10หน่วยล่างนะ มี7 8 9ใช่ไหม เนี่ยคือตัวเลขจะเอามาใช้ตัวนี้มามีส่วน มันได้5 7 9ใช่ไหมแต่มันมาย้ำกันมี7เนี่ย เป็นไปได้ไหม7มัน จะอยู่ตัวไหน7เนี่ย7ในนี้ มาอย่างละตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่7ก็ได้ แต่ตัวที่มันมาเหมือนกันเนี่ยมี5มี9 8เนี่ยมันน่าสนใจคือตัวนี้นี่9กับ8นี่ ตัวนี้เป็นไปได้อยู่ว่าหลัก10หลัก10อาจจะมี นี่มี8นะครับมี8มี1ตัวนี้นี่หลัก10เลยจะยืนตัวนี้ไว้นะ3ตัวนี้จะเป็นตัวยืนหลัก10นี่คือหลัก10ล่างเลยนะ3ตัวนี้นะครับหลัก10เลยนะ นี่ให้เป็น10ล่างคือ3ตัวนี้ก่อนนะครับ แต่หลักหน่วยนี่มี3 4 2เนี่ย พอมาเทียบกับตัวนี้ สมมติว่ามันมา8แต่ถ้าตัวนี้เข้าด้วยนี่ถ้าตัวนี้เข้านี่ มันก็น่าจะเป็นตัวไหนที่มีโอกาสมากที่สุด ก็น่าจะมาพลิกมาเป็นตัวเลข9เนี่ยคือเลข9เพราะตัวนี้ก็มี9เนี่ยมี9หลักหน่วยล่างเนี่ยนะครับแต่มันเยอะนี่ไอ้4กับ5นี่จะมาไม่หลัก10เนี่ย อย่างนี้เดี๋ยวจับออกมาเป็น3ตัวแล้วกันนะหลัก10ก่อนก็คือ9 3 9 4 9 2เผื่อกันไว้ตัวนึงก็คือ98เผื่อ8มานะ ทีนี้1ก็มี1 3ก็มี3 4 12ก็คือ12ตัวก็เลยจะตัดใช้ตัวนี้มาเป็นตัวตัดก็คือตัวนี้ อันนี้คือสูตรใหม่ เห็นว่ามันเดินสวยนี่ก็คือ1กับ8นะคือ1กับ8เลยจะให้เป็นตัวเด่นแล้วกันนะครับ1กับ8เนี่ย เป็นตัวหลัก10เป็นตัวหลัก10ตัวเด่น แต่หลักหน่วยเนี่ย หลักหน่วยนี่มันเนี่ยมันยากกว่าอีกตรงที่มาตัดเลขออกเนี่ยแหละ ถ้าสมมติว่า ไอ้ตัวนี้นะถ้าตัวนี้มันเข้าเนี่ยมันเข้าทั้งสองวิธีนะ ถ้าสมมติว่าตัวนี้มา8ตัวนี้ถ้ามันไม่มา9มันก็น่าจะมา5มันก็จะเหลือ5อยู่ แต่5กับ7นี่มันมาอย่างละตัวทีนี้ ถ้า5มันมามันก็น่าจะเป็นหลักหน่วยนั่นแหละ แต่ดันในตัวนี้ไม่มีในวิธีนี้มันมีแค่ตัวเดียวนี่ ถ้าเป็นไปได้มันก็คือ8 5ถ้ามา5นะ8 5กับ15เท่านั้น แต่ดูแล้วเลข5ก็คงไม่น่าจะมาไม่น่าจะใช่นะครับ ก็เลยตัดออกนะก็เลยตัดออกทีนี้ตัวที่มาฟันธงให้มันเหลือน้อยที่สุดเลยนะทีนี้นะ ตัวที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด ถ้าหลัก10ต่ำสุดก็คือ1ใช่ไหม ระหว่าง8กับ9เนี่ยก็แหมเกรงใจถ้าจะเลือกอยู่อันนี้คือนี่ ในกลุ่ม6ตัวนี้ ที่ว่าทั้งหลัก10หลักหน่วยโอกาสจะมามากที่สุด2นี่คือตัดออก2ตัดออกเพราะเอาเชื่อตามตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเข้าในส่วนนี้ ประมาณว่าถ้า มาหลัก10เป็น8อย่างนี้นะมัน8นี้ หลักหน่วยก็น่าจะเป็น9ประมาณนี้นะหลักหน่วยก็อาจจะมาเป็นตัว9ตรงนี้ หรือไม่เป็น4เป็นในพวกนี้2จึงไม่น่าจะใช่ นะครับ2จึงไม่น่าจะใช่ จึงให้เป็นตัวอ่อนๆลงไปนะเป็นตัวอ่อนๆลงไป เนี่ยถ้าคัดให้มันเหลือน้อยอีกเข้ามาอีกงวดเข้ามาอีก ก็จะเอาอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือเนี่ยเอาตามนี้นะครับเนี่ย ในกรอบนี้ อันนี้คือถ้าคัดให้มันเหลือน้อยลงมาอีกนะ ก็ได้ตัวนี้ 1 3 1 4 8 3 8 4 นะครับ นี่ว่าเป็นตัวดีตัวเด่นตัวโอกาส มามากที่สุด ที่เหลือก็เป็นรองๆลงไปนะครับ นี่ก็คือเอาตามนี้นะ
Okay. Yeah.
นี่คือหลัก10นะครับ หลัก เลขล่างนะครับ10หน่วยล่างจับคู่กันออกมาแล้วก็ตามในกรอบนี้นะครับ งวด16มีนาที่จะถึงนี้นะอันนี้คือตามแนวตามสูตรตามวิธีที่ไปที่มาก็ไล่เห็นนั่นแหละ ผมเลยคิดว่าน่าจะมาตาม นี้นะครับเลยคัดเอาตัวนี้ส่วนใครจะเชื่อจะชอบตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับดูขำๆไป เรียกว่าความเป็นไปได้ของตัวเลขน่าจะเป็นไปได้ที่สุดก็คือตามที่ ทำ กรอบไว้ให้ดูนั่นแหละนะครับ ส่วน10บนนะครับ พิจารณาแล้วน่าจะยังเหลืออยู่เหมือนเดิมก็คือตัวนี้ นะครับ คือตัวเลขนี่นะ10บน น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับหลัก10ก็นี่แหละทำให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ10หน่วยล่างหรือเลขล่างที่จับคู่กันออกมา หวังว่าทุกคนจะโชคดีกันนะครับ สำหรับงวดวันที่16มีนาก็มีโดยประมาณนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยครับ